สวัสดีครับทุกคนตอนนี้นะผมอยู่ที่ BTS ตลาดพลูนะครับกำลังจะไป ภูเก็ตครับบินอีกแล้วนะครับหลังจากอาทิตย์ที่แล้ว2อาทิตย์ที่แล้วมั้งก็ได้ไปดูเครื่องบินถ้าใครได้ดูนะครับตอนนี้นะผมย้ายหอแล้วนะครับอยู่แถวๆเดอะมอลล์ท่าพระนะครับ ตรงนั้นนะครับเดอะมอลล์ ก็ตอนนี้เดี๋ยวผมจะไปขึ้นเครื่องบินที่สุวรรณภูมินะครับ ถ้าจากตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะขึ้น BTS ตรงนี้เนี่ยไปลงตรง น่าจะพญาไทนะ หลังจากนั้นเนี่ยต่อด้วย MRT หรือ เรียกว่าอะไรสักอย่างรถไฟมันจะไปที่สุวรรณภูมิโอเค เดี๋ยวจะพาไปเที่ยวภูเก็ตแล้วกันลองติดตามชมกันดูว่ามีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับวันนี้ ขอบคุณนะครับ คือแบบกระเป๋าใบใหญ่ไง <laughs> ก็ กลัวแบบเข้าไม่ทันเราก็เลยให้สอดบัตรแล้วก็ เข้าทางไอ้นี่แทน <laughs> โอ้ไปดีกว่า ตอนนี้ผมอยู่ที่พญาไทนะครับเส้นต่อ ที่เขาเรียกว่า Airport Rail Link นะครับผมเดี๋ยวเส้นนี้เนี่ยจะไปจนถึงสุวรรณภูมิเลยนะครับสุดสาย น่าจะใช้เวลาประมาณ30 นาที ตอนนี้ผมก็ถึงสุวรรณภูมิแล้วนะครับบอกได้เลยว่าบรรยากาศในรถไฟที่นั่งมาเนี่ยอย่างก็อยู่ประเทศนอกนะครับ ไม่มีคนไทยมีแต่ฝรั่งโอ้สุดยอดมากลองเข้ามานั่งกันดูนะครับแต่ตอนนี้เดี๋ยวผมเข้าไปเช็คอินก่อน นะครับเมื่อกี้น้าเพิ่งโทรมาถามนะครับว่าถึงไหนแล้วนะครับแล้วเขาบอกว่าเดี๋ยวลงเครื่องบินเนี่ยไปเที่ยวเลยนะครับไม่ได้ไปพักที่ภูเก็ตเลย ได้ข่าวว่าจะพาไปที่พังงานะครับผมก็ไม่รู้ละเอียดนะครับเดี๋ยวไปดูด้วยกันเลยว่ามันคืออะไร ทะเลหมอก
ระวัง สิ้นสุดทางเลื่อน
เป็นทะเลหมอกอะไรก็ไม่รู้นะ เดี๋ยวไปดูนะที่พังงาจัดไปนะครับ ตอนนี้ boarding เที่ยง 50นะครับ ตอนนี้บ่ายแล้วนะครับ ยังไม่ได้ไปเลยครับ น่าจะเป็นเครื่อง delay นะครับทริปนี้ผมก็ไปด้วยเครื่องบินการบินไทยนะครับ ปกติจะไปนกแอร์นะครับ วันนี้ไป การบินไทย สงสัยเขากำลัง สูบลมอยู่หรือเปล่านะครับ เห็นมีสาย <laughs> ทำให้ล่าช้านิดนึงนะครับ น้ำเข้าหรือเปล่า โดนฝนอะไรอย่างเงี้ย ช่างมันเถอะ รอก่อน เดี๋ยวรออย่างเดียวงานนี้ ว้าว ว้าว ถึงแล้วนะครับ <laughs> ที่ภูเก็ตนะครับ ภาพเมื่อกี้เนี่ยถ้าใครได้เห็นเนี่ยจะเป็นชั้น ที่นั่งแพงนะครับ เห็นถึงความแตกต่างนะครับ ว่าต้องรอคนที่จ่ายแพงเนี่ยออกไปก่อนนะครับ สุดยอดมาก ผมหวังว่าผมเนี่ยคงได้นั่งชั้นแพงบ้างนะครับ อยากไปสัมผัสมันสักครั้งหนึ่งนะครับ ว่าการออกก่อน เพื่อนเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวตอนนี้เนี่ย รอน้าก่อนนะครับ แล้วก็ไปที่พังงาต่อ นี่ผมอยู่ที่พังงาแล้วนะครับ เย้ นี่คือสถานที่ท่องเที่ยวของเรานะครับ วัด เอ้ย ไม่ใช่ เขาไข่นุ้ยนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปดูทะเลหมอกกันในยามเช้านะครับ ตอนนี้เย็นแล้ว เดี๋ยวกำลังจะขนของขึ้นเขา นี่ครับ เดี๋ยวเราจะใช้รถคันนี้นะครับ ขึ้นเขานะครับ เดี๋ยวอีกสักครู่จะพาขึ้นเขา
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็อยู่กันที่ ประเทศไทย เรากำลังจะไปเที่ยว ไม่ต้องรู้หรอกว่าไปที่ไหน โอ้สูงอ่ะ
ถึงแล้วนะครับ ด้านบนของเขาไข่นุ้ยนะครับ แต่ว่ามันมืด ซะแล้วนะเสียดาย เดี๋ยวยังไงเนี่ยพรุ่งนี้เช้าคอยดูกันอีกทีนึงนะครับทะเลหมอกนะครับปกคลุมบนนี้นะครับ เดี๋ยววันนี้คงพักผ่อนเพียงเท่านี้นะครับผม เดี๋ยวเจอกันใหม่พรุ่งนี้นะครับ อย่าลืมติดตามชมกันดู อย่าลืมนะครับ ชีวิตกันมาแล้วออกไปใช้ซะไม่รู้เห็นหรือเปล่านะมันมืดบ๊ายบาย